ใครที่เป็นแฟนๆภาพยนตร์สยองขวัญอย่าง Hellraiser นะฮะวันนี้มีเรื่องที่น่าสนใจมาฝากกันนะฮะ Film Force SHOT NEWS Hellraiser เนี่ยมันเป็นภาพยนตร์สยองขวัญนะครับในช่วงยุค 90 ปลายๆนี่แหละจนถึงช่วงยุค 2000 นะครับผมภาพยนตร์เนี่ยมันชื่อว่า Hellraiser แต่ว่าไอตัวละครไอที่มันมีตะปูปักเต็มหัวเนี่ยมันชื่อว่าตัว Pinhead ใครได้ดูเนี่ยโอ้ยมันดูน่ากลัวมันดูสยองขวัญมากเลยมันเหมือนเป็นตัวที่หลุดออกมาจากนรกอ่ะแล้วมันมาคอยทรมานมนุษย์ที่มันทำผิดอ่ะ แล้วเหมือนว่าการทรมานเนี่ยโอ้ยในยิ่งในยุค 90 เอฟเฟกต์แบบนั้นเนี่ยตะการตามากเลยนะครับกับภาพยนตร์เรื่อง Hellraiser มีออกมาหลายภาคมากเลยนะฮะในปีนี้ครับ 2022 นะฮะ Hellraiser ความสยองขวัญฉบับสร้างใหม่เนี่ยบอกได้เลยนะที่มีรีเมคขึ้นมาตอนนี้คำวิจารณ์ดีมากๆเลยครับ ภาพยนตร์เรื่อง Hellraiser นะฮะหรือในชื่อไทยคือปิดเปิดผีฉบับสร้างใหม่เนี่ยโดยทาง Spyglass แล้วก็ 20th Century Studio นะฮะได้มีการเปิดเผยโฉมแรกของ Pinhead ให้เราได้เห็นการเป็น Pinhead โฉมใหม่นะไอปีศาจหัวเข็มปีศาจหัวตะปูเนี่ยออกมานะฮะซึ่งผู้ที่มารับบทนี้ก็คือตัวของเจมี่ เครตันนักแสดงหญิงที่เป็นหญิง trans นะฮะเป็นผู้หญิงข้ามเพศจากซีรีส์ Sense8 เรียกว่ามารับบทเป็น Pinhead แทนนักแสดงอย่างดักแบดรีนะครับนักแสดงคนเดิมที่รับบทมาหลายภาคก่อนหน้านี้นะฮะตัวของเดวิดบรันเนอร์นะฮะจากภาพยนตร์สยองขวัญคำวิจารณ์ดีอย่าง The Night House เป็นผู้กำกับภาพยนตร์ฉบับใหม่นี้นะครับจากบทของเบนคอรินและก็ลุคเปียโตวัสกี้นะครับที่เขียนเรื่องราวเนี่ยจากเดวิดโกเยอร์ได้มีการวางเอาไว้นะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าเรื่องราวเนี่ยจะเปลี่ยนไปใหม่เลยนะไม่ใช่เนื้อเรื่องตามแบบต้นฉบับดั้งเดิมก่อนหน้านี้ด้วยเหมือนกันนะฮะเขาได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้แบบนี้นะครับว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ใช่การรีเมคนะครับผมคิดว่าเราไม่มีทางรีเมค Hellraiser ต้นฉบับได้มันมีความเป็นตัวของตัวเองสูงมากนะครับผมคิดว่ามันจะเป็นอันตรายสำหรับนักสร้างหนังเพราะเราจะทำเหนือกว่าต้นฉบับได้ยังไงนี่เป็นเรื่องราวใหม่ในจักรวาลของ Hellraiser ครับตัวของบรัตเนอร์เนี่ยได้มีการบอกเอาไว้ในการให้สัมภาษณ์กับทาง EW นั่นเองนะฮะเรื่องราวในฉบับนี้นะฮะจะเล่าถึงตัวของหญิงสาวคนหนึ่งที่กำลังพยายามจะเอาชนะยาเสพติดครับผมแล้วก็ได้ครอบครองกล่องรูบิกไอ้รูบิกเนี่ยถ้าใครบิดถูกเนี่ยฮะมันจะสามารถเรียก Hellraiser ออกมาได้โดเดซ่าออสเซียนเป็นผู้รับบทหญิงสาวที่โชคร้ายคนนี้นะครับสำหรับการให้เครตันมารับบทเป็น Pinhead ในฉบับนี้เนี่ยตัวของบรัตเนอร์ได้มีการบอกเอาไว้แบบนี้ครับว่าเรารู้สึกถึงความคาดหวังจากแฟนๆนะในการที่ให้ตีความใหม่ตัวละครเรารู้ว่าเราอยากให้ Pinhead เนี่ยเป็นผู้หญิง เจมี่เป็นคนที่เหมาะกับบทบาทนี้มากครับ ตัวตนของบุคคลคนหนึ่งสร้างความน่าตื่นเต้น แก่บทได้หลายทางมาก แต่ผมต้องเน้นว่าเจมี่สวมบทบาทได้เป๊ะจริงๆ ทางผู้สร้างยังได้มีการเปิดเผยภาพใหม่ๆออกมานะฮะจากทาง Entertainment Weekly แหละ มีการปล่อยออกมาที่ผมเปิดให้ดูนะครับผม นักแสดงภาคนี้ก็มีน่าสนใจมากๆเลย หนึ่งในนั้นก็คือตัวปีศาจตัวนี้ครับผมนี่คือภาพของซิโนไบต์นะฮะเป็นปีศาจนรกตัวใหม่ที่ชื่อว่า Matt The Mask Q และโฉมแรกของโกรันวิทนิกที่รับหน้าที่รับบทเป็นนักรหัสศาสตร์ชั่วร้าย โอ้โห ไอ้นักรหัสศาสตร์เนี่ยมันสร้างเรื่องให้ Hellraiser เยอะมากเหมือนกันนะ ผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน ผมดูตอนนั้นเด็กมากเลยนะ เด็กบ้าเลยนั่งดู Hellraiser ก็ไม่รู้เหมือนกันนะหมกมุ่นเรื่องของกล่องปริศนาครับ กล่องปริศนาไอ้ลูบิกนี่แหละ รวมถึงฉากแรกของออสเซียนที่อยู่ในหนังด้วยเหมือนกันนะครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้นะฮะมีกำหนดที่จะฉายทางสตรีมมิ่งอย่าง Hulu นะฮะในวันที่ 7 ตุลาคมนี้ ซึ่งในบ้านเราเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกันแล้วไอ้ภาพยนตร์ที่ฉายทาง Hulu ก่อนหน้านี้ก็จะเป็น Prey ไอ้ Predator ภาคใหม่ที่มีการทำออกมาลงสตรีมมิ่งอ่ะโคตรดีเลยอ่ะ ยังไม่ได้รีวิวเลย เดี๋ยวมารีวิวลงบ้างดีกว่าทำคะแนนไว้แล้วยังไม่ได้เขียนแต่ว่าดูนานแล้วไง Prey อ่ะดีมากเลยนะ พอ Hellraiser มาทำลง Hulu แบบเนี้ยถ้าผู้ที่จะเอามาฉายในบ้านเราก็น่าจะเป็น Disney Plus Hotstar Thailand ของเรานี่แหละครับ ที่จะเอามาฉายให้เราได้ดูกันนะ ยังไงรอคอยดูกันได้ 7 ตุลาคมนี้ สยองรูปแบบใหม่ที่หลายๆ คนน่าจะรอคอยไว้ก่อนหน้านี้มันค่อนข้างจะดิ่งลงเหมือนกันนะไอ้ช่วงภาคท้ายๆของ Hellraiser อะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง ILEXANDER Channel